สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาชมดอกกล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกาญจน์นะครับ เป็นเหลืองกาญจน์จากแหล่งป่าด่านเจดีย์สามองค์กาญจนบุรีครับ กอนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งต้นไม้สะสมนะครับ ที่ผมเก็บสะสมเนื่องจากเป็นฟอร์มดอกที่สวยงามนะครับ ดูลักษณะกลีบดอกของเหลืองกาญจน์กอนี้นะครับ กลีบค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่นะครับ เป็นกลีบสมมาตรที่สำคัญมีจุดประเรียงต่อกันเป็นขีดเลยนะครับ ดอกนะครับมีความหนาครับ เป็นสีเหลืองเข้มๆเป็นเหลืองขมิ้นแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะฟอร์มดอกและสีสันสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับเหลืองกาญจน์กอนี้นะครับ แหล่งนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มีเหลืองกาญจน์สวยงามนะครับ เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่มีการนิยมสะสมเหลืองกาญจน์นะครับ ดูนะครับกอนี้ก็จะเป็นไม้ฟอร์มกอแบบนี้เลยครับ ด้านหลังดอกก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้สีเข้มมากๆเลยครับ ตูมมาอีกสอง